สวัสดีครับผมท่านผู้ชม พบกับหนุ่มมาร์ค Channel ในช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับ วันนี้นะครับ สิพามาเช็คน้ำหนัก ที่หนูขุนกับหนูบ่ขุนนะครับ ซึ่งมีอายุ อยู่ห่างกัน1เดือน ผมสิเช็คน้ำหนักเฉพาะพ่อพันธุ์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับหนูขุนกับหนูบ่ขุนนะครับ หนูขุนนี่ อายุน้อยกว่าหนูบ่ขุนนะครับ หนูบ่ขุนนี่อายุหลายกว่านะครับมันจะห่างกัน เดือนหนึงนะครับ ซึ่งผมจะพาไปเช็คน้ำหนักว่า มันสิเป็นจังใดนะครับว่ามันสิ หนักเกินกันแห้งปานใดนะครับ อายุหนูแล้วก็ น้ำหนักของหนูนะครับ ก็สิมีสองบ่อนี่แหละเนาะมันก็ผมได้แยกกันแล้วนะครับ ได้แยกกัน ก็อยู่ในโซนเดียวกันละแต่ว่าคลิปหนูที่หนักๆผมได้ลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ ซึ่งมันหนักอีหลีนะครับ เอาก็ก่อนอื่นก่อนจะไปชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับ ก็ไปชมกันเลยผม นี่ครับผมก็ได้ตั้ง ตาชั่งไว้แล้วนะครับ วันนี้ก็สิพามาชมบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็ได้ถ่ายไปแล้วบ่อนี้ อายุประมาณ 5 เดือน ประมาณ5 เดือนต้นๆ4 เดือนปลายนี่แหละอันนี้ประมาณ5 เดือนครับ แต่บ่อนี้4 เดือนครับได้ลงไปหลายคลิปแล้วบ่อนี้ ผมจะพามา รีวิวหรือว่าชมน้ำหนักบ่อนี้นะครับ ก่อนนะครับ แต่ว่า ผมก็ต้องได้ตัดคลิปก่อนเนาะเพราะว่ามันจับยากบ่อนี้มันหายนะครับเดี๋ยวผมจะจับไปให้เบิ่งนะครับ เอาครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็จับได้แล้วนะครับ ซึ่งหายแห้งนะครับตัวแรกนะครับ ขึ้นตาชั่งเลย พี่น้อง โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับผม โอ้โห9 ขีดอ่ะ ไปขีดคุกกัวเกือบ9 ขีดอ่ะ ผมสามารถปล่อยไปได้นะครับ แต่ว่าหัวหางนี่ซ้ำบ่ได้มีน้ำหนักเลยนะครับ นี่ครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม สุดยอดมาก สุดยอดมาก โอ้โห หนักมากครับผม ตัวนี้ตีไป9 ขีดนะครับ ไปดูตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ครับผมตัว ที่สองครับ ครับผม โอ้ยแห้งหายแห้ง ก็คือบัวอันตัวอายุหน่อยๆเอ้ยแต่สั่งหัก อันนี้9 ขีดนะครับเกือบโลเลย เกือบโลนะครับเกือบโลครับผม เกือบโลนะครับโอ้กัดเขียวขวกๆเลย เกือบโลครับผมตัวนี้ อ่ะลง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  ลง นี่ครับผม กสิมี2ตัวน้ำหนักสูสีกันอายุประมาณ5 เดือนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมอาหารก็ให้ ตามสูตรคือเขานะครับ
ไหนๆดูด้วย โอ้เยอะเนาะตัวใหญ่อะ
อันนี้มาชมบอที่2ครับเป็นอายุหน่อยกว่าบอหันครับผม ประมาณ4 เดือนนะครับบอนี่ได้ลงไปหลายคลิปแล้ว นี่นะครับ ฮะ หายเด้อ อันนี้4 เดือนนะครับท่านผู้ชม อายุหน่อยกว่าบอฟังหันนะครับเอาขึ้นตะซังเลย โอ้ตะซังหัก <laughs> ตัวนี้ปล่อยได้ครับโอ้ตัวนี้8 ขีดครับผมท่านผู้ชม8 ขีดสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ ลงแล้ว ตัวต่อไปตัวต่อไป นี่ครับผมท่านผู้ชม ตัวที่สอง คาดว่าสิน้ำหนักหน่อยก็ตัวหันอยู่ดอก สูสีกันซ้ำกันเลย ครับซ้ำกันสองตัวนี้ แม่นี่มีลูก3 ตัวได้ น้ำหนักดีมากเลย นี่ผมท่านผู้ชม ลงขี้ดินนี่จักสิไปใส่ <laughs> จะค่อนข้างใหญ่แต่ว่าน้ำหนักสูสีกัน เอาเขาบ่ มาเขาบ่มาเขาบ่
อันตัวนี้มันให้เนี่ยมาก
มันหายมันนั่น นะครับนี่ครับผมท่านผู้ชมบ่ก็ ฝนตกบ่ได้ทำความสะอาดครับบ่มีเวลาว่างนะครับเอาปิดบ่ก่อนนะครับ ตาสั่งกระหักมันเหรอ แตกมันเหรอครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ชมไปครับก็ น้ำหนักถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานดีมากเลยเนาะ9 ขีดกับ8 ขีดนะครับอายุน้อยน้อยกว่าแต่ว่าหังเป็น หนูขุนนะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าหนูประมาณ5 เดือนนี่อายุหลายกว่าได้9 ขีดเนาะครับเกินกันขีดหนึ่งก็บ่เสียหายปานใดนะครับว่าหนูขุนกับหนูบ่ได้ขุนมันก็ บ่ได้ขุนเดียวดีกว่านะครับมันก็น้ำหนักมาตรฐานมันคือเขานะครับสำหรับคลิปนี้ถูกใจท่านใดหรือว่า ดีแบบใดบ่ดีแบบใดก็ <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละรีวิวไปแบบบ้านๆนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ครับ อยู่ทางพุ่นหน้ารถ แบบบ้านๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอคนละจังไดล่ะคนละไลค์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาว่างนะครับก็เฮ็ดงานไปนำนะครับ ก็ว่างถ่ายยามเช้านะครับยามแลงก็ตัดคลิปนะครับก็ลงมือถัดไปนะครับก็ อย่าเฝ้าลืมกันนะครับก็สิลงเรื่อยๆนะครับพยายามเฮ็ดคลิปเรื่อยๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มมาร์คก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ